ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับ วันนี้ตอนที่ห้าครับผม วันนี้จะมีเทคนิค ง่ายๆสั้นๆนะครับ กระชับเวลาด้วยนะครับ ในการทำ background นะครับ background ท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ ที่เคยเห็นเป็น ในสไตล์ background เบลอๆนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็น อของ JPEG นะครับ ใช้ Photoshop ทำครับ แต่ตัวนี้ผมจะมา บอกวิธีทำ background ที่เป็นเวกเตอร์นะฮะเป็น blur background เวกเตอร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ มาเบอร์ มาเปิดไฟล์เลยครับ เปิดไฟล์ Open ครับ เลือกภาพนะครับ ที่เราจะทำ เป็น <coughs> background นะครับ นะฮะตัวนี้ เราก็ย่อให้มันอยู่ในกรอบก่อนนะครับ อันนี้ครับ อย่างภาพนี้นะครับ เราจะทำให้มันเป็น เบลอนะครับ เบลอ background เบลอ background เวกเตอร์นะฮะ จะเป็นลักษณะของเวกเตอร์ โดยใช้ ไฟล์ JPEG นะครับ หรือว่าไฟล์ภาพธรรมดาทั่วไปทำให้มันเป็นเวกเตอร์นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คลิกที่งานครับ แล้วก็ไปที่ Effect ครับ มาที่เบลอนะครับ Gaussian Blur นะครับ โอเค กด Preview นะครับ เราจะเห็นค่าค่าเบลอของมันครับ อ่า โอเค ทำให้มันเบลอก่อนครับ นะครับ เราเราจะเอาเบลอแค่ไหนก็ เลื่อนดูครับ แต่ส่วนมากจะเบลอเบลอให้เยอะนะฮะ เยอะ พอได้ขนาดนี้แล้ว เราก็กดโอเคนะครับ <coughs> ตอนนี้มันยังเป็นภาพ JPEG อยู่นะครับ มันยังไม่ได้เป็น เวกเตอร์นะครับ เบลอ ตัวนี้ครับ วิธีง่ายๆก็จะคือ อทำให้เป็นเวกเตอร์ก็ คลิกที่งานแล้วก็มาที่ Object นะครับ แล้วก็ Create นะครับ Create Gradient Mask นะครับ นะฮะ ตอนนี้มันก็จะสร้างตารางขึ้นมานะครับ ตามเนี่ยฮะ ตารางตามตัวนี้ครับ มันมีทั้งแนวตั้งและแนวนอน เราก็ดูว่าเราเราสามารถ เปลี่ยนค่าเลขตัวนี้ได้ครับ ถ้าเลขน้อยก็ยิ่งเบลอนะครับนะฮะ สมมติหนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะเบลออย่างเงี้ยครับ รายละเอียดจะน้อย แต่ถ้าสักใส่สักสิบเข้าไป ครับ สักสิบเงี้ยครับ มันก็จะละ เส้นตารางก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ เราจะเอาแค่ไหนนะครับ ก็ดูเอาครับ เราก็เลือกดูเลยครับ สมมติหนึ่งคูณหนึ่งอาจจะน้อยไปนะครับ สัก สองอ่าสองคูณสองดูครับอ่าลองดูแล้ว ลองเล่นไปเรื่อยครับ นี่ฮะสามคูณสามแล้วแต่เรานะครับ นะฮะ อ่ะลองที่สี่คูณสี่ครับ ก็กำลังดีครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ กดโอเคปึ๊บ เรียบร้อยครับ ภาพตัวนี้จะเป็นเวกเตอร์นะครับ เป็น เบลอนะครับ เบลอ background นะครับ เวกเตอร์ เวลาเราจะส่งงานนะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ส่งได้เลยนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวกเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ วิธีเช็คว่ามันเป็น JPEG หรือว่าเวกเตอร์อยู่นะครับ ง่ายๆนะครับ มากดที่งานนะครับ แล้วก็ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็มากดลิงก์นะครับ ถ้าในลิงก์นี่ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นเวกเตอร์ครับ แต่ถ้ามันมันไม่เป็นเวกเตอร์ มันก็จะขึ้นมาเป็น ลักษณะไฟล์ JPEG ให้เราเห็นนะครับ แต่ตัวนี้คือไม่มีไม่มี ลักษณะของ JPEG ให้อยู่ แสดงว่าตัวนี้เป็นเวกเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ครับง่าย แค่นี้เราก็ส่งได้แล้วครับ ส่วนมากภาพพวกนี้จะผ่านง่ายด้วยซ้ำไปครับ แต่ขายได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็แค่นี้ครับ ท่านก็เซฟ เซฟงานเป็น ถ้าจะส่งงาน ที่ Shutterstock ก็ อี พี เอส สิบ นะครับ ก็ส่งไปเลยครับ วิธีเซฟผมตรง ข้ามไปเลยนะครับ วิธีเซฟ ก็ง่ายๆครับ แต่ได้ผลวันหนึ่งทำได้เยอะครับ แต่ แนะนำว่าภาพที่เรามาทำเบลอเนี่ยต้องเป็นภาพที่เราถ่ายเองนะครับ ถ้าจะส่ง Shutterstock ไม่งั้นโดนนะฮะ ไม่งั้นโดนแบนได้ง่ายครับ ก็มีทิปเทคนิคสั้นๆง่ายๆวันนี้มาฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ